การบันทึกยอดยกมาของบัญชีแยกประเภท โดยใช้โปรแกรม SmartBiz เวอร์ชัน สิบจุดหนึ่ง ลำดับแรกนะคะ เรามาที่เมนูหลักนะคะ แล้วให้เราเลือกไปที่ระบบบัญชีแยกประเภท จากนั้นนะคะก็ให้เราคลิกตรง Workflow ค่ะ คลิกที่ Set Balance Data นะคะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมก็จะขึ้นเมนูนะคะ ให้เราใส่ยอดยกมา เริ่มต้น ตั้งบริษัทและสาขา โดยสาขาของเรานะคะ จะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ รหัสสาขาคือ ศูนย์ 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 จากนั้นนะคะ ก็ให้เรากดปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นมา เอ่อ ขึ้นหน้านี้มานะคะ ซึ่งก็จะคล้ายกับผังบัญชีนะคะ โดยจะมีรหัสบัญชี ชื่อบัญชีนะคะ ยอดเดบิตนะคะ เครดิต ซึ่งตอนนี้ยอดทั้งสองฝั่งก็จะเป็นศูนย์อยู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเข้าไปที่บัญชีที่เราจะทำการใส่ยอดยกมานะคะ โดยอันดับแรกนะ ของเราเป็นชื่อบัญชีเงินสดค่ะ โดยมีรหัส หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็คลิกเข้าไปค่ะ ขออภัยค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็กด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ แล้วก็เมื่อขึ้นหน้านี้นะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนแปลงยอดนะคะ โดยเงินสดของเรามียอดยกมาทางด้านเดบิตค่ะ คือ หกหมื่นสามพัน Enter ค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ โปรแกรมนะคะ ก็จะขึ้นยอดทางด้านเดบิตให้เรานะคะ ตรงนี้นะคะ คือ หกหมื่นสามพัน บัญชีถัดมานะคะ ที่เราจะทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลง ก็คือบัญชีเงินฝากกระแสรายวัน ตรงนี้นะคะ คลิกนะคะ แล้วก็กด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ มียอดยกมาทางด้านเดบิตนะคะ จำนวนเงิน เก้าหมื่น บาท กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ บัญชีถัดมานะคะที่เราจะทำการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะ คือเงินฝากออมทรัพย์ รหัส หนึ่งศูนย์หนึ่งสองสองศูนย์สอง ค่ะ กด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ มียอดยกมานะคะ ทางด้านเดบิตนะคะ เป็นจำนวนเงิน สามหมื่น บาท กด Enter ค่ะ หลังจากนั้นกด เอฟ สิบ และบันทึกค่ะ บัญชีถัดมานะคะ เป็นบัญชีลูกหนี้การค้าค่ะ โดยมีรหัส หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม นะคะ กด Enter เออ ขออภัยค่ะ กด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กรอกข้อมูลนะคะ โดยลูกหนี้การค้าของเรานะคะ จะมียอดยกมานะคะ เท่ากับ สองหมื่น มียอดทางด้านเดบิตค่ะ Enter ค่ะ กด เอฟ สิบ หรือบันทึกนะคะ ต่อมา บัญชีสินค้าสำเร็จรูป มีรหัส หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ กด เอฟ สอง ค่ะ หรือแก้ไข โดยจะมียอดยกมานะคะ เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท หนึ่งแสนนะคะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท กด Enter ค่ะ จากนั้นนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ บัญชีถัดมานะคะ คือบัญชีเครื่องคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ จะมีรหัสนะคะ ตรงนี้นะคะ คือ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ กด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ มียอดยกมาทางด้านเดบิตนะคะ คือเป็นจำนวนเงิน หกหมื่น บาท Enter ค่ะ จากนั้นนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ บัญชีถัดมานะคะ คือบัญชีค่าเสื่อมราคาสะสม เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ตรงนี้ค่ะ กด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ มีบัญชีค่าเสื่อมสะสมนะคะ จะมียอดยกมาทางด้านเครดิตค่ะ เป็นจำนวนเงิน สองหมื่นสี่พัน บาท หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากด เอฟ สิบ หรือกดปุ่มบันทึกค่ะ บัญชีถัดมานะคะ เป็นบัญชีเจ้าหนี้การค้า โดยมีรหัส สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดปุ่ม เอฟ สอง แก้ไข เจ้าหนี้การค้ายอดยกมาของเราเท่ากับ สามหมื่นหกพัน ค่ะ Enter ค่ะ จากนั้นนะคะ กดปุ่ม เอฟ สิบ บันทึก บัญชีถัดมาคือบัญชีเงินกู้ยืมธนาคารระยะยาวค่ะ นี่นะคะ บัญชีเงินกู้ยืมธนาคารระยะยาว รหัส สองศูนย์สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง กด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ มียอดยกมาทางด้านเครดิตนะคะ คือ ห้าหมื่น บาท Enter ค่ะ กด เอฟ สิบ หรือบันทึกนะคะ บัญชีถัดมาคือบัญชีทุนจดทะเบียน โดยมีรหัสบัญชีคือ สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง กด เอฟ สอง เพื่อแก้ไขนะคะ หรือแก้ไขค่ะ โดยบัญชีทุนจดทะเบียนนะคะ จะมียอดยกมาเท่ากับ สองแสน แล้วก็หกร้อย สองแสนหกร้อย นะคะ สองแสนหกร้อย บาท กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ บัญชีถัดมานะคะ คือบัญชีกำไรสะสม กด เอฟ สอง โดยมีรหัสบัญชีนะคะ คือ สามหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม นะคะ กด เอฟ สอง เพื่อทำการแก้ไขค่ะ โดยมียอดยกมาทางด้านเครดิต เท่ากับ หนึ่งแสนเก้าพันสี่ร้อย กด Enter ค่ะ จากนั้นนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ค่ะ เมื่อเรากรอกข้อมูลทั้งหมดนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการกดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ ตรวจสอบตรงนี้อีกทีนะคะ คือยอดรวมค่ะ ยอดรวมคือด้านเดบิตนะคะ จะเท่ากับ สี่แสนสองหมื่น บาท ยอดทางด้านเครดิตเท่ากับ สี่แสนสองหมื่น บาท ซึ่งยอดทางด้านเดบิตและเครดิตเท่ากันนะคะ ซึ่งถูกต้องเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ กดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับการบันทึกยอดยกมาของบัญชีแยกประเภท